การวิพากษ์วิจารณ์การคุยกันการให้ความเห็นต่างในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหายไปบรรยากาศของการกดทับการไม่เปิดโอกาสให้แสดงความเห็นสูงมาก คือพูดไม่ได้ครับคุณแหลมคุณโดนซึ่งปรากฏการณ์เนี่ย เกิดกับกระทรวงสาธารณสุขมายาวนานงั้นผมคิดว่ากรณีของผมเนี่ยถ้าโดนลงดาบโดนอะไรก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากว่าต่อไปใครแหลมออกมาก็จะไม่รอดเหมือนสุภัทร
คุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจกำลังจะถูกให้ออกจากราชการ
ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง เรื่องของการจัดซื้อ เอ ทีเค
หมอสุภัทรนั้นมีความผิดทางวินัย มีมติให้ออกจากราชการ โดยจะสิ้นสุดการทำงานในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ไฮไลท์ที่สังคมรับรู้ปรากฏการณ์ของผมน่าจะเป็นกรณีที่ผมโดนสั่งย้ายจากโรงพยาบาล จะนะไปสะบ้าย้อยตอนมกราสองห้าหกหกครับ แล้วก็จะมีคำสั่งในการสอบวินัยผมตามมา ซึ่งอันนี้ไม่มีใครรับรู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ ผมเพิ่งมาเปิดเผยในช่วงไม่กี่วันมานี้ เนื่องจากว่าถูกต้อนเข้ามุมน่าจะไปไม่รอดแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือเราในฐานะชมรมแพทย์ชนบทก็ตั้งคำถามเยอะเลยครับกับสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของช่วงรัฐบาลลุงตู่ ช่วงที่ท่านนาย รัฐมนตรีอนุทินเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข คำถามหลักๆก็จะเป็นเรื่องการบริหารจัดการโควิดเยอะมากครับ ทำไมซื้อแต่ซิโนแวคอะไรเงี้ย แล้วซิโนแวคสิบสองล้านโดสสุดท้ายซื้อมาทำไม เพราะว่าในมติความเห็นของกระทรวงเนี่ยที่เป็นความเห็นผู้เชี่ยวชาญคิดว่าถ้าซื้ออย่างมากเพื่อความมั่นคงทาง วัคซีนเนี่ยก็สักหกล้านโดสก็น่าจะมากพอแล้ว การบริหารจัดการยาฟาวิพิลาเวีย พอไม่พออะไรเงี้ย ATK ที่องค์การเภสัชซื้อมาอาจจะรวมถึงนโยบายกัญชาด้วยนะ จริงๆรอบนี้ที่โดนสอบวินัยเนี่ยมีห้าเรื่องครับ ไม่ได้มีแต่ ATK เรื่องเดียว โดยเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับวินัยร้ายแรงสามประเด็น ก็คือเอาออกจากราชการนะสามประเด็น แล้วก็มีวินัยไม่ร้ายแรงอีกสองเรื่อง โทษก็จะเป็นตักเตือน ภาคทัณฑ์หรือว่าตัดเงินเดือนนะครับ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ทำสถิติสูงที่สุดนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด คน
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นพีคการระบาดครั้งที่สามครับ
ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดคนค่ะ
ซึ่งเป็นพีคที่ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเป็นเชื้อเดลต้าเนาะ เพื่อนๆที่รามาที่จุฬาที่ศิริราชบอกว่าไม่ไหวแล้ว คนไข้ล้นโรงพยาบาลไม่มีเตียงจะแอดมิดเสียชีวิตกันเยอะมาก เราก็คิดว่าเราเป็นหมอในชุมชนชนบทเราทำอะไรได้บ้าง เราไปช่วยเพื่อนเราดีกว่า เพราะเพื่อนเราก็หนักมาก เราก็ต้องเร่งหา ATK เนาะ หา หาพื้นที่ในชุมชน ใครจะช่วยเราก็จะมีทีมสลัมทีม เอ็น จี โอ ที่ช่วยเราในกรุงเทพ แล้วก็สปสช.ก็อาสามาช่วยครับ ด้วยการทำหนังสือให้เรามี ขออนุมัติมาราชการได้ โดยอ้างหนังสือของสปสช.ที่เราช่วยเราบุกกรุง เข้าใจว่าตรวจได้วันละสามร้อยเคส แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งต้องกลับมาฟังผลอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราก็คิดว่าแบบนี้ไม่ไม่ไหวครับงั้นเราก็ไปบุกกรุงตรวจ ATK กัน เพราะรู้ผลเลยครับ แล้วเราก็ใช้ medical grade ก็คือเกรดที่มีความแม่นยำสูง เราจะได้แยกผู้ป่วยได้ คนนี้ป่วยนะ โอเคยังไม่หนักกักตัวครับ ไม่ต้องไปไหน สิบสี่ วัน คนนี้ไม่ไม่ไม่ติด อ่ะ งั้นอย่าไปอยู่กับคนติด แต่ละ station ที่เราลงชุมชนเนี่ยก็ตรวจกันเป็นพัน มีหมออยู่สองคนสามคนตรวจกันเป็นพัน ในบุกรุงครั้งที่สามเนี่ยเป็นปฏิบัติการที่ คนมาช่วยกันเยอะมากครับ เพราะว่ากระแสขึ้นกระแสของการบุกรุงสองครั้งแรกเนี่ยก็ทำให้ผู้คนมาช่วยกันเยอะมาก โรงพยาบาลมาช่วยกันสี่ห้าสิบโรง เราซื้อ ATK แล้วคิดว่าจะพอไม่พอครับ ปรากฏว่าอีกสามวันก่อน ก่อนเลิกปฏิบัติการของไม่พอ ผมและโรงพยาบาลเพื่อนๆต้องช่วยกันซื้อเพิ่มเป็นล็อตที่สองสำหรับรอบสามเนี่ยนะ แล้วก็สุดท้ายก่อนกลับก็ยังไม่พออีกขาดไปอีกหน่อยนึง เพราะว่า ผู้มารับบริการเยอะมาก บางหน่วยเลิกกัน สามสี่ ทุ่มนะครับ คือตรวจจนหมดเราถึงกลับ นี่คือนโยบาย งั้นต้อง support ATK ให้กับทีมให้พอ ก็กลายเป็นซื้อสามครั้งในรอบที่สาม ผมไม่รู้ว่ากรรมการมองยังไง แต่ผมเขาเขาบอกผมแบ่งซื้อแบ่งจ้าง แล้วก็ทำไมถึงไม่ซื้อรวบรวดเดียว ผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าซื้อรวดเดียวมันไม่ได้นะ เราซื้อเป็นครั้งครั้งตามความจำเป็นเราไม่ได้แบ่ง ผมและโรงพยาบาลต่างๆเราก็ตกลงกันว่าโอเคนะเราก็ เราก็หา บริษัทที่สามารถขาย ATK ให้เราได้ โดยเราก็ตกลงราคากับบริษัทนั้นว่า สองร้อยสามสิบ นะ ส่งของทันทีโดย ไม่มีเงื่อนไขคุณต้องสต็อกของให้เรานะ แต่เราจะสั่งทีละน้อยเพราะเราไม่อยากให้ของเหลือ แล้วก็คุณต้อง สำรองเครดิตให้เรา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งภายใต้เงื่อนไขนี้ก็มีบริษัทหนึ่งแล้วครับที่ยินดี ตอนนั้นเราใช้ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น ชุด เป็นของโรงพยาบาลจะนะที่ผมซื้อเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าชุดครับ พรบพัสดุ สองห้าหกศูนย์ เนี่ยมาตรา ห้าสิบหก วงเล็บสอง งองูเนี่ยก็ชัดเจนว่าโอเคนะในสถานการณ์ฉุกเฉินผมซื้อแบบเจาะจงได้อ่ะผมก็ซื้อแบบเจาะจง เจาะจงคือเลือกบริษัทที่เราคุยได้ อันนี้เราไม่ผิดระเบียบ เราใช้วหนึ่งหนึ่งห้า ของ กรมบัญชีกลางซึ่งออกมาในช่วงนั้น เราสามารถเอาของมาก่อนแล้วค่อยกลับไปทำเอกสารที่โรงพยาบาลได้ ซึ่งอันนี้ก็ถูกต้อง เราซื้อยาซื้ออย่างอื่น เราก็ใช้ระเบียบสองระเบียบนี้เช่นเดียวกันนะในในช่วงนั้นครับ เพราะเป็นสถานการณ์วิกฤตฉุกเฉิน ไม่ใช่เฉพาะแต่จะนะนะครับ โรงพยาบาลอื่นก็ก็ใช้ระเบียบนี้ แล้วผมก็เชื่อว่ากรมควบคุมโรคก็ใช้ระเบียบนี้
ส่วนเรื่องที่สอบสวนมุ่งไปที่การกล่าวหาเรื่องการแบ่งซื้อแบ่งจ้าง ระบุว่าทำผิดระเบียบ เอื้อประโยชน์ต่อเอกชน และสร้างความเสียหายต่อรัฐอย่างร้ายแรงด้วย
ผมเป็นข้าราชการครับ ผมกินภาษีประชาชน เป็นเงินเดือนมาทั้งชีวิต ผมต้องถูกตรวจสอบได้จริง หัวใจสำคัญมันคือการตรวจสอบนั้นเป็นธรรมหรือเปล่าต่างหาก อันนี้กระบวนการตรวจสอบนี่ผมก็รู้สึกไม่เป็นธรรมแหละ เพราะว่าพอรับทราบข้อกล่าวหาผมก็กลับมาเขียน ชี้แจงข้อกล่าวหาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเขารู้สึกเหมือนผมทุจริตอ่ะผมก็เลยอยากจะได้ตัวเลข จำนวนการซื้อ ATK ของกรมควบคุมโรคซึ่งคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์เป็นอธิบดีอยู่ในในช่วงนั้นว่าผมซื้อที่สองร้อยสามสิบบาทคุณหมอโอภาสซื้อที่เท่าไหร่กี่บาทภายใต้ระเบียบอะไรระเบียบเดียวกันไหมระเบียบก็คงระเบียบเดียวกันจะได้มาเปรียบเทียบกันว่าผมซื้อแพงไหมผมจะได้หลุดจากข้อหาทุจริตเพราะข้อหาทุจริตนี่เป็นข้อหาที่ร้ายแรงมากสำหรับผมนะครับก็ไม่ได้รับความร่วมมือครับก็เราก็ไม่ได้เอกสารมาเนาะ ก็ทำให้เปรียบเทียบไม่ได้ผมก็เลยได้แค่เปรียบเทียบกับอัตราที่สปสช.จ่ายครับราคาท้องตลาดตอนนั้นก็สามร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าสปสช.จ่ายเนี่ยก็จ่ายที่อัตราสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อชิ้นแต่อัตราสปสช.นี่ก็รวมค่าแรงค่าอะไรด้วยนะเป็นอัตราเหมาจ่ายทีนี้ผมก็ใช้เงินโรงพยาบาลไปทั้งหมดเกือบสิบล้านครับเก้าล้านแปดพอเราเบิกคืนจากสปสช.มาแล้วก็ได้เงินคืนมาอีกมาสิบเจ็ดล้านครับงั้นผมคิดว่าหลักฐานนี้ก็ยืนยันได้ว่าผมไม่ได้ทำให้โรงพยาบาลเสียหาย โดยขั้นตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งขั้นตอนครับก็คือขั้นตอนของการส่งเรื่องราวไปยังคณะกรรมการอกพกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็เป็นชุดใหญ่มีท่านรัฐมนตรีเป็นประธานก็จะพิจารณาสุดท้ายว่าเห็นชอบตามที่คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยชี้มูลความผิดมาไหม ถ้าเห็นชอบก็ให้ออกจากราชการไป หรือว่าจะเห็นต่างก็ได้นะครับผมก็คาดหวังความ เป็นธรรมจากกรรมการชุดนั้นแต่โดยส่วนตัวผมก็อยากจะทำเรื่องนี้ให้ผู้ที่ตัดสินผมเนี่ยไกลกว่ากรรมการแค่หกท่านในกระทรวงสาธารณสุขผมยินดีอย่างยิ่งนะที่จะเปิดหลักฐานก็เปิดให้สาธารณะดูได้ช่วยกันเป็นประเด็นสาธารณะแล้วก็ตัดสินถ้าผมมีความผิดจริงผมยินดีออกจากราชการแต่ถ้าไม่ผิดก็ได้เคลียร์ครับผมก็อยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดเจนที่สุดเพราะเป็นเรื่องที่ ทำให้ ชีวิตผมที่ทำมาทั้งชีวิตเนี่ยจะเปลี่ยนไปก็เพราะกรณีนี้นะไม่ใช่เรื่องออกจากราชการเท่านั้นนะครับคือผมผมทำเรื่องทางสังคมเยอะการถูกใส่ร้ายว่าทุจริตว่าผิดระเบียบว่าอะไรเงี้ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่ควรจะเป็นและเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
กว่าจะได้ถอดนี่กี่ชั่วโมงคะคุณหมอ
โอเคพร้อม ฮะ
กว่าจะได้ถอดนี่กี่ชั่วโมงคะ
ก็เมื่อเสร็จ เที่ยงเที่ยงเสร็จเมื่อไหร่ก็ถอดตอนนั้น
เที่ยง ค่ะ
ผมคิดว่าปรากฏการณ์ที่สำคัญมากในช่วง สี่ห้าหก ปีที่ผ่านมาคือ วัฒนธรรมการวิพากษ์วิจารณ์การคุยกันการให้ความเห็นต่าง ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหายไปบรรยากาศของการกดทับการไม่เปิดโอกาสให้แสดงความเห็นสูงมาก คือพูดไม่ได้ครับคุณแหลมคุณโดนน้องๆที่ โรงพยาบาลจะนะเคยแหลมออกมา ก็โดนโทรเตือน โดยผู้บริหารระดับสูงซึ่งปรากฏการณ์เนี่ย เกิดกับกระทรวงสาธารณสุขมายาวนานงั้นผมคิดว่ากรณีของผมเนี่ยถ้าโดนลงดาบโดนอะไรก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากว่าต่อไปใครแหลมออกมาก็จะไม่รอดเหมือนสุภัทรเป็นสิ่งที่แย่มากนะครับเพราะว่าจริงๆ หลายเรื่องเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันทำงานต้องช่วยกันให้ความเห็นให้ความเห็นต่างแล้วก็อยู่บนพื้นฐานวิชาการเนาะไม่ใช่ความเห็นต่างบนพื้นฐานอารมณ์ที่ผ่านมาเราก็เราก็ให้ความเห็นต่างบนพื้นฐานวิชาการนะครับเพียงแต่เราไม่สามารถมีพื้นที่ให้ความเห็นต่าง ในระบบไง พอไม่มีพื้นที่ให้ความเห็นต่างในระบบ เราก็ต้องออกมาให้ความเห็นต่างทางสื่อ ก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยครับ วินัยของผมอีกเป็นสิบเรื่องครับ เป็นเรื่องโพสต์เฟซบุ๊กบ้าง เป็นเรื่องการออกสื่อการให้ความเห็นต่อสื่อที่คัดค้านนโยบายของของกระทรวงของรัฐ ซึ่งพอคัดค้านนโยบายกระทรวงก็ ก็เป็นข้าราชการที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมนะ ไม่รักษาศักดิ์ศรีของข้าราชการ ผมคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่สะท้อนระบบราชการที่มีปัญหาครับ ที่ต้องต้องแก้ไข ไม่งั้นข้าราชการก็จะรู้ข้อมูลนะครับ เรารู้ข้อมูลเยอะ แต่เราพูดพูดลำบาก เพราะถ้าพูดเป็นโดน